เอาต้มไก่กันครับผม
น้ำดำปื้อ
ผักหลาย
นี่ละ ครับก็ตุนยาจีน
เอา วันนี้กินอยู่
คักบ่บาดนี้
ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบรรยากาศเฮาทุ่งไร่ทุ่งนา
ไปละบ่
โอ้ย
ล้านซ่อนเพิ่นล่ะ
ฝนกุ๊บ
ฮะ
อ๋อเต็มถาดนะครับ
เอานี่ของเขาบ้านเฮา
พยายามเบ็ดม้าก็ได้ปลา ลูกปลาข้อปลาไหลนะครับผม
มัน
นี่หมานอยู่
ครับมันครับ
แต่มื้อนี้กินต้มไก่ ซุมื้อกินแต่ต้มปลาเริ่มเบี้ยแล้วก็เลย เอาไก่มาต้มนะครับ ได้ปลาไหลเนี่ยปลาดุกเนี่ย สวัสดีครับบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผมพบพ่ออีกเก่านะครับ มื้อนี้ก็มากินต้มไก่ครับผม ก่อนยามเบ็ด ก็มีไก่นะครับไก่บ้าน นี่ก็มากอบลามมาศูนย์เขา
สวัสดีครับ
ไก่บ้านนะครับประมาณโลกว่าๆกินต้มไก่เหมือนกันครับรอตอนต้มครับผม นี่ครับผม ไก่กระสับเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็จะต้มแบบบ้านๆนะครับผม ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปนะครับ สมุนไพรไทยอีสานเฮา นี่ต้มไก่บ้าน โอ้คักขนาด งัวเนี่ยก็มาลอยกินนะครับ <laughs> บ่แม่นเลยติ เนี่ยหูเลยแม่เนี่ยย่างซะอย่างเนี่ย <laughs> งัวงามพอหลวงนะครับผม ต้มไก่ก่อนยามเบ็ดนะครับ เอา เลยมาบรรยากาศนะครับโอ้ยได้กินมาแล้วครับ ห้องดีห้องดีห้อง แบบกำลังที่สุกนี่แบบขวมเลยว่าทาเลย <laughs> หมดเลยเนี่ยห้องไม่ได้กินเลยเด้
มีกัน
เอารอตอนสุกครับผม มากินต้มไก่กันครับ กับบรรยากาศตรงไร่ตรงนานะครับ
ที่ได้อันนั่นนั่นคนนี้ต่างหาก
สุมไฟแห่งวัวนะครับผมยุงไหล นี่ก็เป็นไฟไล่ยุงนะครับ ไฟสีแดงสีส้มนะครับ อยู่ตรงไร่ตรงนาช่วงนี้ก็ฝนตก ยุงก็ไหล เอารอตอนสุกครับผม
บอกแม่
นะครับตัวนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับผม
โอ้
นี่ ใกล้สุกแล้ว
ไปหมดแล้ว
เปื่อยหมดแล้ว <laughs> นี่ก็พยายามเบ็ดม้านะครับ พยายามเบ็ดม้าก็ได้ปลา ลูกปลาข้อปลาไหลนะครับผม
มัน
นี่หมานอยู่
ครับมันครับ
แต่มื้อนี้กินต้มไก่ ซุมื้อกินแต่ต้มปลาเริ่มเบี้ยแล้วก็เลย เอาไก่มาต้มนะครับ ได้ปลาไหลเนี่ยปลาดุกเนี่ย
เมื่อนึงสิกินข้าวอยู่
มือ <laughs> มือดีขึ้นดีครับมันมาก็จะกินซอยจุนะครับผม
เอา
นี่ของแท้เขา ผัก อีตู้ไทยกะเพรานะครับกะเพราบ้านๆ
เอาหก
รสชาติอยู่ตรงนี้ละ หอมกรุบ หอมต้มหมูสิง แล้วก็
บอกแล้วว่าผู้เฮ็ดนะ
นี่ก็ ละกินข้าวน้าพ่อหลวงนะครับผมคุณ พ่อหลวงกับ
เอาเลยได้ป่ะนี่
เลย
สารในแหนะครับสารแหผู้เฒ่าคนถั่วเฮาสารแหสารยัง เอ้ยเอาเลยครับ เอาต้มไก่กันครับผม
น้ำดำปื้อ
ผักหลาย
นี่ละ ครับก็ตุนยาจีน
เอา วันนี้กินอยู่
คักบ่บาดนี้
ตรงไร่ตรงนั้นนะครับบรรยากาศเฮาตรงไร่ตรงนา
ไปแล้วบ่
โอ้ย
ตั้งซ่อนไปล่ะ
ฝนกุ๊บ
ฮะ
อ๋อเต็มถาดนะครับ
เอานี่ของเขาบ้านเฮา
อันนี้ของแซ่บเอาให้แน่นอน
เฮ้ย
ของเสียบ สมุนไพร
<laughs> มื้อนี้ก็ยามเบ็ดนะครับยามเบ็ดกินต้มไก่นะครับไม่ได้กินต้มปลา
รุ่นต้มปลา
ครับ
ไม่ใช่เด็กก็ไม่ได้กินปลา
<laughs>
ปลาก็กินรู้แล้ว
กินดูแล้วครับมื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อนี่ก็ได้
กินต้มไก่ ไก่นี่ก็ไม่ได้ลักมานะครับ ไก่ของนี่ละ
โอ้ย
โอ้ตัวที่ตัวแดนเขา
โอ้ย
ไม่ได้ลักมาเลยติ กินด้วยกันเด้อผู้ใดอยากกินต้มไก่นะครับ
อย่างนึงเลยเขาต้มยัง
เป็น ใส่เบ็ดแนวไหนก็ได้ไก่ดิ
อันนี้ก็ไก่พญาหลวง
นี่ละไก่พี่ดวงนี่ละมื้อนี้
ขาไก่พญาหลวงคือเก่า
ตัวน้อยมื้ออื่นนี่ตัวใหญ่กว่าเก่า
เอาบักอยู่ในสวนของเรามา
กินเลยเรายาว
ว่าเขาว่า
เอากินของกันครับ
บ่นั่นดินอย่าขวางเนี่ย
นี่ครับต้มไก่ครับผม กินต้มไก่เหมือนกันครับ
คือจะหากันดีเนาะไปน้ำกันเลย
นี่ก็ไปกินอยู่ตรงไหนตรงนั้นนะครับผมนี่ละ น้ำพ่อหลวง กินข้าวกันครับ
เอาข้อ จนว่าเขาเย็นมันล่ะ
ตัวไก่สุกเนาะพยายามเบ็ดแล้ว ยามเบ็ดก็ได้แบบ
จนเปี้ยเนาะวันนี้ไก่เปื่อยไปเลย
ปลาไหลสองตัว บิดนะ
นี่เห็นแล้ว
กินทำนี่ละ ไปบ้าน กินทั้งแล้วก็แซ่บเนาะ มันคือไก่พันธุ์เขา
บ้านอยู่เจ้าเขาก็ขาเสร็จน้ำยากระปุ่น
ต้มไก่บ้านโอ้สุดยอดเลยต้มไก่บ้าน
เอามาโป้หนึ่งก็กิน หกเตี่ยวหนึ่งเลยมันเป็น
บ่ได้บ่ครับ
อ๋อเขามาผ่าไก่เจ้านั่นกิน
ไม่บัวบ่ ไม่บัวเฮ็ดดิ
นะ
กินได้ต้มปลาอะไรกับเบี้ยเนาะ
เออเดี๋ยว
เอาไก่มาต้มเลยฮะ ยามเบ็ดไม่ได้ยามเบ็ด
เออแล้วว่าเลย บอกกันว่าพร้อมยามใดไปเลย
ไม่ได้
หมอฟาร์มเรา ฟาร์มมัน
อ๋อ น้ำรวงอยู่บ่
อืม
ด้วง
ตอมเลยไปเลยมีคนอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานก็มีคนมาเบิ่งนะ มาจากหน้าดูน
โอ้มัน ก็ยังศึกษาดูงานนึงไง
มาเบิ่งว่าอย
เขาเป็น
อยู่ที่
ากมา
ด้วงอย่างก็
ดวงมะพร้าว
เอาไปเลี้ยงลูกมะพร้าว
ดวงสาคู
ด้วงข้าว
ลวกซาคู
เหรอ
นะครับ
อืม
มาเบิ่งตัวอย่างมัน
ราคา
มาเบิ่งนำ
โลละ 200บ่ เขาขาย ทั่วไป
เขาขายได้ที่ว่าซื้อๆกันนะอันเว้าดีเนาะบ้านเฮา250แต่ทั้งภาคเหนือภาคใต้300เป็นขอนแก่นก็250ขอนแก่นก็มี
ดู
เขาบ่จำเป็นว่าสิซื้อ200 300ซื้อ50 บาทซื้อ100เดี๋ยวเขาก็ขายเบิด
ขายเขา
ขายคือเก่า
เขาก็สิไปตาม
ตาม
ตามันนั่นล่ะ
เก่า
มันเป็นตาตังคือเก่าล่ะ
เขาซื้อมาซิมันก็ เป็นตั้งแต่นะด้วง
กอบที่มื้อนั้นมันฟาว
โอ้ย
ว่ามัน
เขาเอิ้น
วันนั้นเราก็เห็นอย่างว่ามัน
ด้วงมะพร้าวมา
เออ
เอามาอบ
เออ
เอามาอบหมดนะ มาทอด ทอดแล้วก็เอา มาพักไว้พักไว้ก็มาทอดอีกรอบนึง
มันต้องขัว
พอทอดอีกรอบนึงแล้วมาอบมันก็เลยฟาวข้างในมันกรอบมันฟาว มันแห้งหมดแล้วข้างในมัน
มันต้องขัวมันนี่
ตัวมันจะอัดแน่นนะ
อันเนียน อืม
แต่กับล้ามนะครับ ล้ามที่แน่นว่าล้ามมันบอกใครวะ
ยังแม่งทอดเนาะแม่งทอดกับแม่งขัวนี่
อืม
สู่ขัวว่าได้ในขัวนี่มัน
ดูครัวว่าได้ อ้วนแน่เนาะ
เออ
เนื้อนี่คือเก่า
กันทอดนี่มันจะเป็น
มันโพ่ง
เออมันฟ้าวๆไป
มันโพ่งขึ้น
อืม แต่ว่าจะจงโปรแกรมให้ไม่ชมแซ่บอยู่
ภาษากลางเขาเรียกว่าอันหนอนเนี่ย
ด้วงสาคู
ด้วงสาคู
อืม เมื่อแบบภาคใต้ภาคเหนือ ด้วง
ฮะเอา
วันคนหูจัก เขาจะโทรมาว่าสิเขามาเบิ่งนำ
นี่ตัวแปลงให้ เมนูด้วงสาคู
อืม
มันมีเมนูอย่างเนี้ยด้วงสาคูเขา
ที่เห็นเนาะ
เชื่อมเรา
แก้มเรา <laughs> แม่นอยู่ถูกต้องครับ ที่เขาให้กินคือบางเทื่อเขาก็มาเสียบไม้นะ ลวกลวกเขาก่อนมาเสียบไม้แล้วมาย่าง
ย่าง
ย่างเฮ็ดน้ำพริกแบบน้ำพริกคือน้ำพริกอัน
ที่พูดเนี่ย
ซีฟู้ดเขาเฮ็ดน้ำพริกแจ่วเขาเฮ็ดอีกมี แล้วก็มาจิ้มกินนะ มันก็แล้วแต่คนมักบางคนก็ไปผัด คนก็ไปทอด บางคนก็ไปขัวคือประกอบเฮ็ดว่าน่ะ บางคนก็ไปลาบ
ลาบมันมีอีกเลยลาบด้วงนะ
ลาบลาบด้วงเฮ็ด
เอา
อืม
ลองมึงเหรอ
อาหารมึง
อืม
ไม่ได้บ่เคยกินลองมึง
ลาบ ก็บ่เคยกินคือกันก็มาลองเบิ่งกิน
เนี่ย ลาบด้วง
อืม
มื้อนั้นเฮ็ดไอ้ อันยำด้วง
ลาบ ลาบพอดวง กินยังมืออยู่ ลาบด้วง
ครับด้วง บ่เคยกินจักเทื่อ
มันคือแซ่บแซ่บคือลาบงัววะเนี่ย
เนี่ยมาเว้าแนวอะไรก็บ่เคยกินมึงอยากกินเราก็เดียวเข้าปากง่ายๆ
ลาบด้วงอ่ะ
ลาบด้วง
เอาความหอมมันก็จะ
ข้าวคั่วหอมคั่ว เป็นเขาเจ้าเฮ็ดหวะ เพราะว่ามื้อนั้นมาเฮ็ดใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ทอดแล้วก็มาใส่ สดเลยบัดนี้
อืมไปอืม
เพิ่นว่าในจงว่าแซ่บอยู่เด้อล่ะมาแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บอยู่ เฮ็ดได้หลายเมนูแล้วว่า แต่คนสิดัดแปลงเอา
ด้วงละ ด้วงมะพร้าว
ปีใหม่ได้เฮ็ดแท้ปีใหม่ว่าซั่น มื้อวานเขามาเบิ่งแล้วบัดนี้เขาอยากได้ พ่อพันธุ์มันบัดนี้พ่อพันธุ์มันบ่มีแหม
โอเค
เขาก็เลยบ่ได้ ถ้าได้พ่อพันธุ์มันเขาเอาไปแล้ว ก็เลยบอกไปเอาอยู่ง้อบาเด้อ อันนี้บอกเอาไปเอาง้อบา พอง้อบาเป็นฟาร์มใหญ่ พออยู่นี่ก็ไปเอามาจากง้อบาคือกันฟาร์มใหญ่ ตอนนี้เขาฟักมาแล้ว เขาฟักรอบเป็นเดือน ไปสั่งอาหารมาให้มัน ส่งไปให้ป้าอยู่นครกัน ยังบ่ได้กล้าไปอยู่ มันออกไปบ่ได้
เออ นครพนมอ่ะ
บ่ออกจากบ้านเฮาไปบ่ได้บ่ล่ะนครพนม
นครศรีธรรมราช หยัง
ข้าวลูกโควิดเท่านั้นเหรอ
มันอันนั้นน่ะ
อ้าวมันสิไปบ่ได้
เนี่ย
ไปบ่ได้ มันบ่คุ้มเด้
นะ
บ่คุ้ม
ราคาเขา
ว่าก็เคอรี่เนาะเดี๋ยวสิบ่คุ้ม
ผมได้แม่นอยู่ <laughs> ผมส่งด้วง250ค่าส่ง100ห้องเย็น
จบ
มันว่ามันต้องส่งเครื่องห้องเย็นอย่างเดียวถ้าส่งเคอรี่อย่ามันเน่า
อืมนอน
วันนี้ถ้ารถเขาจะส่งไปก็เติมน้ำมัน300แล้วผมก็ได้50 บาทมันบ่คุ้มหมดเลยมาจังซี่แหม ก็เลยบ่ได้ไป บอกว่า